วันแรกแต่ผมนั่งสมาธิ มีแต่ฟุ้ง กับฟุ้ง ก็มันเป็นความฟุ้งสากล คิดโน่นคิดนี่จนวุ่นวายใจไปหมดแต่พอผมนั่งไปได้ประมาณวันที่4ก็เริ่มจะเข้าที่ครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ เพราะว่า น้อยมากเลยที่นั่งวันแรกแล้วใจหยุดนิ่ง ก็มีแต่ความฟุ้งสากล ฟุ้งเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆ เป็นเรื่องปกติธรรมดานี่นะจ๊ะ เราอย่าไปกังวลมัน ไม่ต้องฝืนไม่ต้องไปเพ่งไล่ความฟุ้งว่าฟุ้งไม่เอาก็ไม่ถึงขนาดนั้น เฉยๆช่างมันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะใช้สองคำนะ ช่างมัน เฉยๆแต่พอนั่งไปได้ประมาณวันที่4ก็เริ่มจะเข้าที่ครับ ผมฟุ้งน้อยลง ฟุ้งน้อยลงนี่ก็คือรางวัลสำหรับผู้ที่ ให้โอกาสตัวเองนั่งสมาธิ นี่จ้ะฟุ้งน้อยลง ใจสบายง่ายขึ้น วันนี้ผมเอาใจมาไว้ที่กลางท้องทำใจเฉยๆไม่คิดอะไร ใจผมนิ่งมากเลย นี่นะจ๊ะ ไม่คิดอะไร ใจผมนิ่งมากเลย แล้วอยู่ดีๆผมก็เห็นมีจุดสว่างเล็กๆเกิดขึ้น นี่จ้ะ ในตัวของผม ก็แปลว่า จุดสว่างเนี่ยมีอยู่แล้วในตัว แต่มีเครื่องกั้นความเห็น คือความมืดเนี่ยมากั้น ความเห็นจุดสว่างในตัวของเรา นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสมาธิ ความมืดหมดไปจุดสว่างก็ เห็นได้ พอมองเข้าไปก็ยิ่งเห็นเป็นประกายสว่างมากขึ้น ผมนั่งมองความสว่างนั้นอยู่พักใหญ่นี่มันมหัศจรรย์นะจ๊ะที่เรา หลับตาแล้วไม่มืดเพราะปกติมนุษย์ 6,000 7,000 ล้านคนในโลก หลับตาแล้วมืด นี่จ้ะ ถ้าจะอัศจรรย์ชายยกกำลังสองนี่นะจ๊ะ ต้องหลับตาแล้วไม่มืด นี่จ้ะ ผมนั่งมองความสว่างนั้นอยู่พักใหญ่ ก็เห็นมีวงกลมๆใสๆ เป็นจุดเล็กๆอยู่ที่กลางกาย นี่จ้ะ วงกลมใสๆพอมองเข้าไป ดวงใสๆนั้นก็ใหญ่ขึ้นจนมีขนาดเท่ากับนิ้วหัวแม่มือ นี่นะจ๊ะเท่าขนาดนี้แหละ นี่จ้ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเกือบเท่ากับลูกฟุตบอล นี่จ้ะ นี่ไง จนเกือบเท่ากับลูกฟุตบอล ดวงนั้นทั้งสวยทั้งใส และมีประกายสว่างด้วยนะครับ นี่จ้ะ นี่นะ ดวงนั้นทั้งสวยทั้งใสและมีประกายสว่างด้วยนะครับ นี่อย่างน้อยอาจารย์ชายวันพรุ่งนี้เห็นอย่างนี้ดิ อย่างน้อยอย่างนี้นี่นะจ๊ะ จะมีความสุขมากเลยนี่ ผมเห็นอยู่นานและชัดมากเหมือนมองด้วยดวงตา ชัดมากเลย ชัดจนหายสงสัยเนี่ย ว่าเอ๊ะที่เราเห็นนี่คิดไปเองหรือว่าเข้าถึงจริงๆนี่หายสงสัยเห็นไหมจ๊ะ ทุกครั้งที่ได้นั่งสมาธิ ดวงใสๆนี้ก็จะมาให้เห็นทุกครั้ง เห็นไหมจ๊ะมาตอนที่ใจนิ่งๆนี่ไงเราและอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย อารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายนี่จ้ะจะมาอย่างนี้ทุกครั้ง บางวันชัดมากบางวันชัดน้อย เอาวันไหนเราหยุดนิ่งได้มากคือใจเนี่ยมันนิ่งมันไม่ซัดสายคิดเรื่องอื่นนิ่งอยู่ที่เดียวในตำแหน่งที่เห็นนี่นะจ๊ะ พอนิ่งมันก็เห็นชัด พอมันไม่นิ่งหรือนิ่งหลวมๆไม่นิ่งแน่น มันก็ชัดน้อยหน่อยถ้านิ่งแน่นเหมือนเราดูของใกล้ๆถ้านิ่งแน่นนิ่งๆดู มันก็จะชัดมากนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานี่นะจ๊ะ แต่ผมก็มีความสุขทุกครั้ง ไม่ว่าชัดมากหรือชัดน้อย แปลว่าความสุขนี้อยู่ที่ในตัว อยู่ที่จุดใสๆ และกลางดวงใสๆนี่นะจ๊ะไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ จนวันหนึ่งผมได้ไปนั่งในโบสถ์ ซึ่งเงียบมาก พอหลับตาก็จะเห็นแสงสว่าง และไม่นานก็เห็นดวงใสๆในกลางท้อง นี่จ้ะ เพราะเริ่มคุ้นและเริ่มวางใจเป็นนี่นะจ๊ะ ผมมองดวงนั้นนิ่งๆแต่ตอนนั้นใจนึกถึงองค์พระ ทันใดนั้นผมก็เห็น พระองค์เล็กๆผุดขึ้นมากลางดวงนั้น นี่จ้ะ แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น สูงจนเกือบเท่ากับลำตัวของผม เป็นสีขาวใสๆมีแสงนวลๆนี่จ้ะทีนี้ถ้าคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจ้ะ นาคธรรมทายาท เห็นอย่างนี้ทุกคนนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะความอัศจรรย์จะเกิดขึ้นความปลื้มปิติและภาคภูมิใจก็จะเกิดขึ้นปีติสุขจะหล่อเลี้ยงใจทั้งวันเลยและตลอดชีวิต นี่จ้ะนี่ ผมเห็นอยู่นานประมาณ10 นาทีท่านก็หายไป ที่จริงนะท่านยังอยู่ที่ตรงนั้นองค์พระยังอยู่ที่เดิมแต่ใจของเรามันหยาบ ขึ้นมันถอนออกมา อย่างนี้นะจ๊ะ จึงมองไม่เห็นเหมือนที่เคยเห็น ท่านก็หายไป เหลือแต่ดวงกลมๆก็ยังดีนี่นะจ๊ะ ที่ถ้านั่งสมาธิทีไรก็จะเห็นได้ทุกครั้งดวงกลมเนี่ย ก็ถือว่าดีมากนะลูกนะดีมากเลย อย่างน้อยเรามีดวงใสๆนี่ชัดใสสว่างตรงนั้น เป็นที่หยุดใจของเรา ผมจะตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้เป็นพระแท้ ผมอยากให้พ่อกับแม่ได้บุญกับผมเยอะๆครับสาธุอย่างนี้อย่างนี้นี่แหละจ้ะ พ่อกับแม่จะได้บุญเยอะๆต้องแบบนี้แบบนี้นี่แหละจ้ะ